ก่อนที่จะมีปากสวยๆละมุนแบบนี้นะคะ คลินิกก็ต้องดีคุณหมอก็ต้องเก่ง จนมาเจอที่ Aeswellclinic ฟิลเลอร์ที่ใช้เนี่ยของแท้แล้วก็มีคุณภาพแน่นอนค่ะ
เดี๋ยววันนี้มาฉีดฟิลเลอร์ปากกันเนาะ มี reference ที่อยากได้ไหมไหนเปิดให้หมอดูหน่อย โอเค ก็คือทรงจะให้ดูแบบค่อนข้างธรรมชาติ มีทรงปากที่ชัด มีแบบตรงกระจับนิดนึง แบบนี้ทรงจะดูธรรมชาติ แล้วก็จะดูแบบไม่ปลอมอะเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวหมอให้สแกนตัว product ต่างๆ ให้ดูก่อนสำหรับตัวยานะครับของ Restylane เราจะต้องใช้แอปพิเศษในการสแกนนะครับ ก็จะเป็นแอปชื่อ Easy Tracker นะครับ สแกนมาปุ๊บก็จะขึ้นว่าเป็นตัวยาที่นำเข้าโดยบริษัทนะครับ แล้วก็จะมีเลขล็อตต่างๆ ที่ต้องตรงกันนะครับ วันที่ผลิตวันหมดอายุต่างๆ ต้องตรงกันนะครับ
ปากทรงนี้ถึงแม้แม่จะไม่ได้ให้มา แต่คุณหมอฟงที่ Aeswellclinic ให้ได้นะคะ